เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะพาไปดูนะครับว่าตัว report ของตัว AI Robot เนี่ยมันเจ๋งกว่าการดูในฝั่งของ Ad Manager ใน Facebook ยังไงบ้างลองไปดูกันเลยครับ อันนี้ยกตัวอย่างนะครับจะเห็นว่าอาจารย์โน้ตเนี่ยได้มีการดึง Data ออกมาถอยหลัง 14 วัน เพื่อดูตัว ROAS ว่าในกลุ่มช่วงอายุไหนเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีการสั่งซื้อที่ดีที่สุด หรือว่าพูดง่ายว่ามีกำไรสูงที่สุด จะพบว่าเคสเนี้ยครับช่วงอายุ 45-54 เนี่ยได้ ROAS 2.93 ในขณะที่อายุ 55-64 เนี่ยได้ ROAS เพียงแค่ 1.53 เท่าเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าดูผิวเผินแบบนี้ใครๆก็อาจจะบอกว่าเออก็ไม่เห็นยากตรงไหนเลยในการที่จะดู แต่ความเจ๋งก็คือว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องดึงข้อมูลออกมาทุกๆวันนะครับ เราแค่กดเข้ามาปุ๊บ ระบบเนี่ยมันจะรายงานเป็นแบบ real time เลย สมมุติว่าเราอยากรู้ว่าเอ๊ะเวลาเรายิง ad ไปเนี่ยช่วงเวลาไหนเนี่ยเป็นช่วงนาทีทองที่เราขายของได้ดีที่สุดเนี่ย เห็นไหมครับว่าตัว AI Robot มัน report มาว่าช่วงตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 11 โมงเนี่ยเป็นช่วงที่เราขายดีที่สุด และช่วงที่เราขายได้น้อยที่สุดคือ 4 ทุ่มจนถึง 5 ทุ่มขายได้ 8 ออเดอร์ แบบนี้ครับมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถวางแผนในการยิง ad ในรอบถัดไปได้แม่นยำมากขึ้นนั่นเอง ดังนั้นใครที่สนใจนะครับ ตอนนี้ผมเปิดคอร์สที่เป็นแบบ 10 คนนะครับ สอนแบบจับมือทำเลย และให้สูตรเนี่ยเอาไปใช้ได้เลย ไม่ต้องไปนั่งคิดเองนะครับ สนใจเนี่ยทักมาคุยกันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ